มาครับวันนี้นะครับเราจะ ไปเดินตลาดจตุจักรมีนนะครับว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ อาทิตย์นะครับผมเราเดินเข้าไปดูกัน
อันนี้มัน4 ห้องหมื่นกว่าบาท
ดูว่ามีร้านอะไรอีก
มีมันมีหลายหลายราคาแบบ
นะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ สวยๆเลยนะครับผม เดินไปนะครับ ไก่ครับไก่ ต้องบอกด้วยว่าไก่เอ้ยเห็นอยู่แล้วว่าวะ นะ เก็บแล้ว วนครับวน อากาศก็กำลังดีครับวันนี้ไม่ร้อนมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลานะครับ เป็นคู่นะครับผม นี่ก็จะเป็นปลากัดนะครับ สวยครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ขายตัวละ100ค่ะ
นี่ครับ ตัวละ100นะครับ
ปลายังไม่โตนะปลาเพิ่งจะ2 เดือนกว่า3 เดือน โอ๊ยโอ้โห
นี่
ไปนั่งร้านเฉาก๊วยไหม เออเดี๋ยวเขาไปถามร้านเฉาก๊วยเขามีน้องแมวอยู่
มีน้องแมวด้วย ใครสนใจนะครับมาซอยนี้ได้
แม่สีข้างใน
เดินไปก่อนครับ นี่ก็ทะลุไปได้ครับ นี่ก็ปลากัดนะครับ
สแกนนะครับ
ระหว่างเลือกซื้อก็คือเลือกหากันเลยนะฮะ สวยนะครับตัวนี้ปลากัดยักษ์ ปลากัดยักษ์นะครับตัวนี้
ครับผม
นะครับ ติดต่อร้านนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ไปต่อครับ มันมีโหลด้วยนะครับผม ที่เป็นข้อต่อเฮ้ย ก็จะซื้อข้อต่อพอดีเลย มีสายออกไหมครับ
นี่ครับ
เส้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเส้นละ10 บาทครับเป็น2 เมตร
เอาสายเส้นหนึ่งครับ แล้วก็ นี่
ที่อะไรครับ
เอาสีธรรมดาเลยครับ สรุปเสียตังค์ไปแล้วนะครับซื้อสายออกซิเจน <laughs> นี่จะเป็นร้านปลากัดอีก หนึ่งร้านนะครับ นี่ครับ ร้านปลากัดนะครับ อยู่โครงการ4นะครับ ซอย153อันนี้เป็นดอกไม้นะครับ น่าจะดอกไม้จัดนะดอกไม้ปลอมอ่ะเอาไว้จัด ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ขอเลยครับ ร้านนี้เป็น กรอบรูปนะครับ นี่ก็ ปลาคาร์ฟนะครับผม ใจ นี่ก็จะเป็นร้านปลานะครับมีปลาหลายสี นะ นี่ก็จะเป็นหมานะครับผม มีร้านปลาถึงร้านนะครับ ปลากัด ก็จะมีปลาถุง นี่ครับ ตัวเมียนะครับผม ราคาถูกๆประหยัดๆนะครับ30 บาท นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ มีตู้ปลาปลาซูเก้น นะครับผม นี่ก็จะเป็นเซตเป็นชุดนะครับ ไม่ เป็นเซตให้แล้วนะครับซื้อทีเดียวได้ทั้งเซต นี่ก็ร้านปลาเยอะนะครับซอยนี้ โอ้โหร้อนมากนะครับร้อนจนกล้องตัดนะครับเพราะมันร้อนเกิน ดูกันต่อครับ นี่ก็ร้านประกาศอีกร้านหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ โครงการ2นะครับผม ร้าน128นะครับ มีร้านปลาคาร์ฟ นะครับ ปลาทอง ตัวใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นปลาคาร์ฟ ผมจะไม่เดินช้าเกินไปนะเพราะว่ามีคนเดินตามอย่างเงี้ย จะเสียเวลาเขา ผมก็จะเดิน speed ปกตินะครับที่ผมเดิน แล้วริมๆนี้จะเป็นของกินนะ อืม ครับ โอ้ เลี้ยงเต่าด้วย น่ารักดีนะครับ <laughs> นี่เดินมาแล้ว ฝั่งนี้บ้าง
หนูก็มาเลี้ยงแมวหนูมีแมว8 ตัวเนี่ย
ถ่ายได้ไหมครับพี่
ได้
นี่ครับ พี่เขาชวนเข้ามาดูในร้านนะครับ สวยๆเลยครับ
มีอยู่ที่
สวยๆนะครับ
พ่อมันสวยต้องเอาพ่อมันมา
ใครสนใจก็มาร้านพี่เขาได้ นี่ครับมีหูช้าง แคนดี้ด้วยนะครับราคาอยู่ที่200ราคาดีครับ
เติมไปแล้ว
หูช้างลาเวนเดอร์นะครับ
เติมไปแล้ว
อันนี้น่าจะเป็น
ดูได้นะ
marble dot
มาก็ดูได้
นีโม่นะครับผม tiger อันนี้จะเป็นม่วง multi นะครับผม มีเฮลบอย นี่ครับ marble ขอบนะครับ
มีครับลิงไปตัวนึง
ใครชอบ marble ขอบ marble dot ก็มีนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ลองดาวครับ multi ครับนีโม่ multi อันนี้เป็นสาย marble marble ร้านนี้สวยนะครับ เต็มนะครับ โอ้
นอนเฉยๆไปแล้ว
ไปเอาไม้หน้าสามมา
ร้านนี้ครับ
ลากกันหนักเลยเนี่ย
นี่ก็ประกาศอยู่หนึ่งร้านนะครับ ซอยนี้ร้านปลากัดเยอะ นี่ครับ ตัวละ10 บาท
ดูได้เลยครับ
ถ่ายได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ครับผม นี่ครับ จะให้พี่แนะนำปลาในร้านพี่หน่อยครับว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างตอนนี้
มันก็จะมีอะไรอะคือเป็น นีโม่บ้าง
อ่ะ ในพี่มี
นีโม่คอปบ้าง
นีโม่คอปนีโม่
ครับแล้วก็
มันติครับ
multicolor ก็คือประมาณหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็ Black Star
นี่ครับพี่มี Black Star ด้วยนะครับผม
Black Star
อันนี้น่าจะเกือบ3 เดือนแล้วนะครับพี่
ครับประมาณ3 เดือนแต่ตอนนี้เหลือแต่ตัวเมีย
ประมาณ 3 เดือน ท้องอู้แต่ไข่ก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ครับ
ได้เลยรับได้เลยไหมพี่
รัดได้เลยฮะตอนนี้มีท่อนำไข่มาสังเกตดูนะที่ใต้ท้องจะเป็นจุดขาว
ก็แบบ Black Star ร้านนี้สวยนะครับ
ๆครับสวยแล้วก็อันนี้เป็น Black Star มุกทอง
นี่ครับ สายที่กำลังฮิตกันตอนนี้
ครับ
Black Star มุกทอง
คือมุกน้อยเราก็จะขายถูก
ครับ นี่ก็เป็น multi ตัวหนึ่ง
มันไปครับ
แล้วฝั่งนี้นะครับพี่
ฝั่งนี้เป็นตัวผู้ของ Black Star มุกทองแต่ว่า
อ๋อ
คือเกรดรองละ มุกน้อย
ครับ
ก็จะขายตามสภาพขายราคาเบา
พี่เขาบอกว่าถ้ามาแรกๆเกรดที่มันหัวเนี่ยไปหมดแล้ว
ๆใช
บาง่ทีสั่งไปส่งก็มี
ใช่
ก็เลยที่ร้านจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เพราะว่าผมจะไปเข้าไปรับที่บ้านเลย
ก็เป็นเพจหรือว่าเป็นเฟซครับพี่
ผมไม่ค่อยได้ลงผมจะมีเพจเหมือนกันเป็นเพจ
ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ปลานะครับมาร้านอยู่ที่โครงการอะไรครับพี่
โครงการ3
โครงการ3
ครับเลขที่075
075นะครับ
กรีนเบต้า
ชื่อร้านพี่เขากินเบต้า
ครับ
ครับผมใครอยากได้ปลาก็แวะมาที่ร้านพี่เขาได้มี หน้า ข้างหน้าก็มีนะครับนี่ แล้วก็มีตัว10 บาทด้วย ครับผมใครสนใจก็มาได้ขอบคุณครับพี่ อีกร้านปลาอีกหนึ่งร้านนะครับ นี่ร้านใหญ่ ครับผม นี่เป็นร้านใหญ่เลย มีตัวละ50ตัวละ20นะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับพี่
เชิญครับ
ที่ร้านมีพันธุ์อะไรบ้างครับพี่ตอนนี้ เราที่เห็นมีหลายสายพันธุ์มากนะครับเดี๋ยวที่เจ้าของร้านแนะนำให้ฟังนะครับว่า
อ่า ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Nemo Galaxy ครับผม
นิโมกาแล็กซี่นะครับผม
ต่อไปก็นี้ก็เป็นพวก Crowntail พวกนี้ก็จะเป็นพวก Nemo Galaxy เหมือนกัน
ปลาร้านนี้เขาจะตัวใหญ่หน่อยนะครับ
ครับผม
แล้วก็สาย dragon ไหมครับพี่
ตัวนี้เป็น Black Dragon
มี black นะครับ
ครับผม ห่วงกินกำลังห่วงกินอยู่
<laughs> Black dragon นะครับที่เขาให้เป็นลายนางฟ้าไหมครับ
เป็นไลอาร์ทิเมียครับไลทะเล
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น Black Samurai Copper
เนื้อดำนะครับ ปลา
Black Samurai Copper ครับ
สวยมากนะครับ ติด cop ด้วยแล้วก็
ตัวนี้จะเป็น Hellboy ครับ Hellboy
เรียบร้อยจะมีฟ้าแดง ฟ้าหน่อยๆนะครับแล้วก็เนื้อแดงนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Red Dragon ตัวนี้
dragon ร้านพี่ไม่มีหลายสีอยู่เหมือนกัน อันนี้คู่ red dragon นะครับ สวยๆเลยนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นYellow Dragon ครับ
อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นปลา2 เดือนแต่ว่าขนาดเนี่ยก็ใหญ่กว่าปกติเพราะว่า
ครับผม
อุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็น
ครับ
super red ไหมพี่
ใช่ครับ Super Red มีตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้ว
super red นี่ก็คนชอบเยอะนะครับปลาสีเดียว
ครับผม
โอเคพี่ หูช้างก็มีช้างพี่
ตัวนี้ก็ หูช้างก็มีครับเป็นหูช้างเป็นพวก Half Moon
อันนี้ ลาวินเดอร์
ตัวนี้เป็นลาเวนเดอร์ Half Moon ตัวนี้สวย ดูตัวนี้กำลังสวยเลย
นี่ครับ Half Moon เป็นสีแบบนีโม่
เป็น Half Moon Nemo ครับ
สวยเลยครับ
ก็จะประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็มีเกรดต่ำลงมา
ครับผม
อันนี้เป็นตัวละ50เลย
ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพวกปลา
เกรดปลาเกรดเล็กลงมา
เป็น หูช้างเป็นประมาณนี้ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ถ่ายในนี่เลยก็จะเห็น
นี่ครับอยู่กันเต็มเลย หูช้างก็เยอะนะครับร้านนี้
ตัวนี้ก็ เป็นตัวเมียบ้างกับปลา ตกเกต
โอ้แต่ว่าก็จะเป็นสาย copper สาย
ลงมาหน่อยเกตผ่านหัวหน่อย ครับผม
สวยนะครับ อ๋อข้างในมีปลากัดป่าด้วยครับ
มีครับลองเข้าไปดูได้
โอ้ หลายสายมากนะครับ เข้าไปดูสักหน่อยนะครับ กัดป่านะครับ ใครชอบสายนี้ มาดูกันได้ นี่ครับ อ๋อนี่เป็นป่าใต้
ใช่ครับ ให้เขาพองนิดนึงก็จะดูสวย
นี่ครับ เกล็ดเงามากนะครับ
ๆเห็นไหม
นะครับ ใครสนใจนะครับร้านอยู่โครงการไหนครับพี่
โครงการ3ครับ
โครงการ3ใครอยากได้ปลากระปา
สวยๆ
หูช้างมาร์คมูลโอ้โหเยอะเยอะมาก
อีสานนาค
แทบจะทุกสายพันธุ์เลยนะครับที่ร้าน
ใช่ครับก็เป็นนี่เป็นอีสานนาค
แถวหน้าก็โอ้โหไซส์ใหญ่อยู่ มีหางใบโพด้วย
แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นอีสานน้ำเงิน มีทุกสี อีสานนาคอีสานน้ำเงินอีสานหน้างูธรรมดาก็มี
มีโหลประกาศขายด้วย นี่ครับสามเงิน มา นี่ครับ นี่ เรา ดูไป ปึ๊บ โอเคนะครับผม โอ้ย ร้อนมาก
ก็เลยบอกว่า
โอเค วันนี้นะครับน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการทัวร์ตลาดจตุจักร2มีนบุรีนะครับผม ก็น่าจะทัวร์แล้วแหละสำหรับร้านปลาก็ที่เห็นไปนะครับบางร้านผมอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับเพราะว่า มีลูกค้าอยู่ผมก็จะไม่รบกวนนะครับแต่ถ้าร้านไหนว่างๆเงี้ยผมก็จะไปให้พี่ที่ขายเขาแนะนำให้นะครับว่ามีปลาอะไรบ้าง วันนี้เพื่อนๆได้ เห็นปลาอะไรกันบ้างอยากมาซื้อปลาอะไรนะครับก็ตามกันมานะครับผมแล้วก็มาซื้อกันได้ แต่วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ